อุลามะบอกว่าถ้าในกรณีที่พุทธมุสลิมเป็นผู้ปกครองประเทศหนึ่งประเทศใดที่มีศาสนิกอื่นอยู่ด้วย หน้าที่ของมุสลิมเราก็คือจะต้องรักษาศาสนาดูแลศาสนา ในทุกความเชื่อ ปล่อยเขาให้เต็มที่ นี่อิสลามครับ ตราบใดที่ความเชื่อลัทธินั้นไม่มาทำลายล้างอิสลามไม่มาลอบยิง ไม่มาทำความชั่ว ถ้าเขาอยู่ของเขาโดยสันติแล้วเราเป็นผู้ปกครองต้องดูแลด้วยด้วยเหตุนี้อุลามะเขาจึงมีคำพูดเกี่ยวกับหลักการว่าละฮุมมาละนาวะอะลัยฮิมมาอะลัยนา อะไรดีๆของเขาก็เหมือนกับของเราได้ อะไรที่ประสบเป็นทุกโศกทุกยากลำบากกับคนที่เป็นต่างศาสนิกเนี่ยมันก็ถือว่าเราก็ประสบกับความลำบากด้วยเหมือนกัน เราก็ทุกโศกไปกับเขาด้วยเหมือนกัน นี่คืออิสลามครับอิสลามปกครองประเทศไหนน่ะในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกซิมมี่ เขาเลยรักอิสลามกันนะครับบางประเทศนี่เปิดประเทศให้เลยครับอียิปต์เปิดเมืองให้เลยมุสลิมเข้ามาเลย เพราะเขาโดนกดขี่จากการปกครองของอารยธรรมโรมันพวกโรม บางประเทศถูกเปอร์เซียกดขี่พอมุสลิมมาโอ้มีแต่ความสบายและปกครองความเชื่อในเรื่องศาสนาให้อีก เขาเลยรักมุสลิม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในหะดีษซอฮีฮ์บทหนึ่งว่าอะลามันซอละมามุอาฮิดันพี่น้องฟังหะดีษบทนี้นบีให้ความสำคัญกับคนต่างศาสนิกที่อยู่ภายใต้การดูแลปกครองของมุสลิม ใครก็ตามที่ไปอาธรรมคนที่เป็นผู้ที่อยู่ในพันธสัญญาเราก็คือบรรดาคนที่อยู่ในต่างศาสนิกที่ว่าเขาอยู่ร่วมกับเราในประเทศ อยู่ภายใต้การดูแลของเราอะ ใครก็ตามไปอาธรรมต่อพวกเขา อวินตะกอซอฮูหรือไปริดรอนสิทธิของเขา เขาควรจะได้อะไรเราไปลดเราไปตัดเราไปไม่ให้ อิสลามนะ เอากัลละฟะฮูฟาวกะตอตอกติหิหรือว่าไป บังคับเขาในสิ่งที่เกินความสามารถของเขา เช่นไปเก็บภาษี มุสลิมเราเก็บภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนไม่ใช่มุสลิมอยู่ในประเทศเก็บภาษี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ใครจะไปทำได้ถูกป่ะ อันนี้คือเป็นการบังคับเกินสมควร เอาอาคอซามินูชัยอันบิฆอยริตีบินัฟซินหรือไปเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากบรรดาคนภายใต้การปกครองที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย โดยเขาไม่เต็มใจนบีบอกนะครับใครที่ไปอาธรรมเขาไปริดรอนสิทธิเขา ไป เก็บ สวยหรือไปเก็บอะไรเกินความสามารถของเขาหรือไปริบสิ่งของที่เขาไม่เต็มใจจะให้ฟาอานาฮะจีจุฮูเยามัลกิยามะฉันจะเป็นคู่กรณีกับเขาในวันกิยามะครับอัลลอฮฺอักบัรนบีจะเป็นโจทย์เลยในวันกิยามะ โจทย์มาฟ้องคนที่เป็นมุสลิมที่ไปอาธรรมเขาอ่ะ นี่คือมุสลิมครับอิสลามสวยงามแค่ไหน นี่คืออิสลามเพราะฉะนั้นอิสลามเราเนี่ยเพื่อรักษาไว้ซึ่งศาสนาไม่พอนะ ศาสนาอื่นที่อยู่ภายใต้การปกครองของอิสลามเราก็ดูแลรักษาอย่างดีงามด้วย เพราะฉะนั้นใครบอกอิสลามมาแล้วจะฆ่าคนนั้นตายจะฆ่าพุทธหมดเห็นไหมที่เขาเรียกร้องกันอะ พวกมุสลิมมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะฆ่าพี่น้องชาวพุทธหมด ไปเอามาจากไหน ไปเอาคัมภีร์กุรอานมาใช่ไหมพระบางคนอ่ะเอากุรอานมาอ่านแล้วบอกเนี่ยคัมภีร์มรณะให้ฆ่านู่นนี่นั่นฆ่านู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็เหยียบ คัมภีร์อัลกุรอานพี่น้องจำได้ไหม อ่านอายะไม่จบ ในอายะกุรอานอัลลอฮ์บอกอะไรวะกอติลูฟีซะบีลิลลาฮิลลซีนะยุกอติลูนะกุมวะลาตะตะดู อัลลอฮ์บอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงสู้รบในหนทางของพระองค์กับบรรดาผู้คนที่ได้ต่อสู้กับพวกเจ้า คนที่มารบกับเราอะวะลาตะตะดูอย่าละเมิดเขาเด็ดขาด อย่าไปเป็นศัตรูเขานี่ขนาดรบแล้วนะ รบตามสภาพของสภาวะสงครามแต่อย่าไปละเมิด ไปรบรบเสร็จปุ๊บคนไม่รู้เรื่องก็ไปจับเขาไปล่าเขามาข่มขืนเนี่ยไม่ได้ รบเฉพาะคนที่รบ ท่านนบีบอกว่าคนที่อยู่ในโบสถ์ปลอดภัย คนที่อยู่ในบ้านของหัวหน้าเผ่าปลอดภัย ผู้หญิงทั้งหลายปลอดภัยคนที่ไม่ต่อต้านกองทัพอิสลามปลอดภัย คนที่อิสลามรบคือทหารที่มารบกับมุสลิมแค่นั้น นี่คืออิสลาม แล้วในอายะกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าอย่าละเมิดอินนัลลอฮ์ลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนอัลลอฮ์ไม่รักพวกละเมิด มุสลิมเราไม่ได้มาเพื่อทำลายล้างศาสนาหนึ่งศาสนาใด แต่มุสลิมเรามาเพื่อที่จะอยู่กันอย่างสันติและเผยแพร่หลักการศาสนาที่ถูกต้องให้ให้ชาวโลกเขารู้ ใครฟะมันชาฟัลยูมินฟะมันชาฟัลยะฟุรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าใครที่ปรารถนาก็เข้ารับอิสลามใครไม่ปรารถนาก็ปฏิเสธไป แต่ต้องรับผิดชอบวันเกียรมานา โลกหน้าต้องรับผิดชอบแบกกันเองถูกไหมนี่คืออิสลามเพราะฉะนั้นบอกว่าอิสลามเยอะแล้วจะทำลายล้างเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับอิสลามคือศาสนาแห่งความสันติในอดีตอิสลามไปที่ไหนมีแต่คนเปิดประตูรับครับ นี่คือข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์